อาจจะโดน stun ไกลจากเออร์เชเกอร์ได้ด้วยเช่นกันครับเวลาจับล็อกนะ วัดจังหวะกันจริงๆครับในเกมนี้ คือถ้า late เนี่ย damage หนักจัดเลยครับ Virtus.Pro ฮะ4 นาทีเล่นกันละเอียดครับผมยังมีการ first blood เกิดขึ้นนะ มีจังหวะพอที่จะฆ่าได้นิดหนึ่งก็ ถอยแยกย้ายไปครับ แบบ regroup กลับเข้าไปเติมเลือดได้ ขอ TIL ครับ สอนบัคเคิลจิ้มเข้าไปและอิงสเวลครับระเบิดใส่ไม่ถึงครับผมแล้วสโลว์ตายครับ โยกถอยมาเจโร่สกอร์เป็น 0-1 ครับ ฟิชเชอร์ลงไว้ครับผมที่นั่นเอาเวนไฟ ไอซ์เบิร์กครับ คอร์ดไปที่ตัวของเลโซผมส่วนนั่นตัวของ ฝั่งซ้ายอยากก็ตายครับ ด้านล่างนี้ครับผมจับยกมาฝั่งตัวของ สโลตายครับเรียบร้อยไป ด้านเจโร่ผมเจอสปลอตเอาไว้โอ้โคโนเข้ามาสอครับตีนั่นเจโร่ตายไอเอล ไหลต่อที่อโลฮาหรือเปล่า มีดักมาผมซ้ายกับฟิชเชอร์ลงไว้ ทางด้านตัวของอโลฮาแดนซ์ไม่รอดผม2-3ครับ โดนจับล็อกมาต่ออีกทีผมทางฝั่งนี้กรีดิสบอลเข้าไปผมเล่นโซลูชั่นตายฮะ สกอร์เป็น2-4ครับ ด้านนี้โดนมาผมไอเอลตามเดลิชั่นไว้ต่อฮะเจโร่สวัสดิ์บัคเคิลผ่านไปครับ โดนทางฝั่งกริมสโตครับ จับยกเทเลกในซีสมาและกริมสโตโซโล่ ไม่รอดฮะ2-5ครับ โดนถอยออกครับอโลฮาแดนซ์
Good happening to Radiant's middle tower.
จับยก เทเลกดูซีครับขั้นไว้ก่อนนะ อันตีพันไรเจอแล้วตอนนี้ก็ จับล็อกไว้ที่เรื่องเบลเลตบอยสวนเข้าไปครับผมเบลเลตบอยตายครับโดนไม่ได้ฮะ ตอนนั้นไอเอาได้เงินนำอยู่ 3K ครับทางด้านฝ่ายทุกคน ด้านบนนี้ครับ ซาบเคิลจิมเข้าไปใส่มอร์ฟิงครับผม จะโลริงแล้วตัดหรือเปล่าไอ้ฮะ โลริงทันเดอร์ครับไหลลงไปถึงด้านของโนวันเรียบร้อยฮะไม่รอด สกอร์เป็น 2-7 ครับ ทางด้านของซายักเฟเชอร์ไปซอลเคิลครับผม เป็นโมฉีดย้ำต่อ double kill ครับ ด้านล่างนี้ก็อิงเซลครับระเบิดอัดเข้าย้ำต่อฮะตัวของไอซ์เบิร์กตายโคโนฆ่าแล้วเอาเทรดครับผมแล้วก็เบรนเมลนี่โดน nerf ยับๆนะเอ้าแล้วตรงนี้ก็เป็นเกมจับเราไว้เรียบร้อยฮะไอเอล แล้วโดนเวฟฟอร์มถอยไปก่อนฮะ บอดี้บล็อกไว้เปิดเบสเมลมาสลากไล่ก่อนผมตีเน้นๆไปฮะชาโดแรนซี่ ทางด้านของฝั่งเรสลูชั่นไม่รอดผมดอมิเนติ้งครับของนันเจอรอฮะ แล้วก็ไนแมนหลับลงไว้ที่ซายอยากครับผมไม่กลับปิดหลับไว้แล้วก็ให้ตีไปฮะ ซายอยากเรียบร้อยเจอสกิปอัพเพนเนี่ยตัดเข้าไป สกอร์เป็น3-11ครับ ด้านไอเอาจับยกเลยครับ แล้วก็เฟนเกยครับนวดเน้นๆครับ นวดเน้นๆนวดเน้นๆเรียบร้อยครับ นี่ขึ้นเป็น Shadow Blade ต่อฮะ New Basic Item ผมจ่าย 1,000 ผมจะได้3 Attack Speed ครับ ซับเปอร์โคจิ้มเข้าไปครับผมลงที่เน่นทรายอยากตายฮะเงินนำอยู่ 7K แล้วไปทูมูนฮะ แบบนี้ต้องแก๊งตัดสักตัว 2 ตัวโคโนเข้าไปครับ ในแม่หลับลงไว้ช่วยเดินสลากก่อนสลากตายอย่างว่องเลยครับอัดสกิลชุดใหญ่ไปครับที่เดินสลาก เรียบร้อยผมอินหนืดไว้ด้วยอินฮิบิตครับก๊อปปี้โคโนมาแต่แม่เลนบอยยังเดินในโคโนได้เดินลื่นๆไปฮะ เอามาผมโซเฟดปาดไปฮะ โรลลิ่งเดอร์ชนอัดเข้าไปครับผม เวฟฟอร์ผ่านไปครับเอ็กโคสแลมเปิดมาเต็มข้อผมเอาไปต้องไฟไอซ์เบิร์กตายครับ ทางด้านนี้โคโนครับเข้าไปก๊อปปี้โคโนมาสวนเหมือนกันครับผมยืนตีแบบเงาๆอ้าวไอเอลตายบนเจอแล้วแดนฆ่าไปฮะ เวฟฟอร์ผ่านไปก่อนโซบายจากเพื่อนว่าก๊อปปี้รัวๆครับผมอโลห้าครับ2อันติครับทั้งโคโนแล้วก็โซบาย ทางด้านวีจูครับนิ่งฮะชาโดว์เบรด แล้วก็วาร์ป ไปก่อนครับผมที่ได้ดอกของโนวันและวีจุนชาโดว์เบรดครับเนียนไว้อยู่ โรยดัสสวยกันไปฮะจ้วงย้ำต่อที่ตัวของเลือดซายักครับสตันเอาไว้ จับล็อกเท้าส่งต่อซายัก โดนในแม่ไปแล้วก็ตีฟรีครับเปิดดาร์คไทยผมไล่บนนั้นซายักตายฮะ ดับบิวไซอัดไว้ BKB เปิดมาครับไอซ์เบิร์ก โซบายจับขึงโก้ผมยังเซฟโซบายไว้ทำการดับเบิลสกิลต่อเนี่ยครับผมแล้วก็กรีนอัดเข้าไปตายคู่ครับผมทั้งเดเลโซแล้วก็สโลฮะโอ้โห โรริงทันเดอร์ไปผมชนอัดเข้าไว้ที่หน้าของไอเอลตายฮะ ไหลไปต่อซ้อมเข้าจิ้มไปเฟนกริฟจับล็อกที่หน้าโดของฝั่งในเจ้าเพชรครับ แล้วก็ไปแซฟไปลุมออยอินดอร์ในเจ้าเพชรยังว้าผมไม่ได้ฮะ อย่างดีพี่มีฟิชเชอร์ผมคอยช่วยเหลือกันไว้นั่นเองฮะ ฟิชเชอร์ไปแล้วก็วาร์ปดีๆครับ โหรวมกันยับยับเลยฮะ เหมือนทางด้านของซิลเวอร์เอทดีดีจัดเลยครับ ไม่ใช่ซิลเวอร์เอทเดียวๆอีกต่อไปฮะเพราะว่าหลังๆท้ายมาเขาจะได้ทิ้งซิลเวอร์เอทนะโอ้แต่ตอนนี้เจอดับเบิลสเปลไปจะตายครับผมสั้นสลาก ผมกดชัดโดแดนซ์ได้ผมแล้วก็มีกลิปเปอร์ครอบไว้จอดถึงด้านทางป่าไปฮะฟิชเชอร์อัดลงยับต่อโทเทมยัดลงเอ้าโรลลิ่งทันเดอร์ตัดมาได้ไวผมและเอ็กโคสแลมเปิดไว้โคโดสเวียข้อมาสลากมีจูนตายอยู่ได้ครับเพิ่งออกซิลเวอร์เอ็ดมานอนยาวนะครับจังหวะนี้แล้วก็เป็นโอกาสของเบอร์นโปครับเข้าตีนั่นโรชานะฮะ ล่างนี้ครับจะปิงไปเจอไซเลนครับผมเปิด BKB ได้ทันครับไอซ์เบิร์ก เลโซก็ยิงแล้วผมแต่ทางด้านของซายอยากครับถอยออกไม่ได้โดนเกรดิสโซไปแล้วก็เคาะ จะทำการดีนะผมแต่ damage เด้งมาทีหลังนะฮะทางด้านของซายอยากก็ตายครับ ด้านนี้ครับผมยังไงต่อยิงช็อตกันนั้นเข้าไว้ เดินซอยออกไปอีกหนึ่ง step แล้วก็เฟรนเกรฟจับล็อกไว้ที่นาเลโซรอบนี้ไม่มีพลาดนะไม่มีคน disable ช่วย ตายไปครับ ทางด้านของเจอร่อ ชนก็ย้ำต่อ ชนอีกระลอก ชนกันไป โยกออกมาโซโลเข้าไปผมโดนชนกันแล้วก็ อ้าวแพงโกเรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยไปฮะนี่มันจะหนีครับผมที่กระชนเพลินมาเลยกาฆ่าด้วยฮะ เหมือนจะกาฆ่ามอร์ฟิงนะเมื่อกี้ เอโบชีนไปจับยกเทเลกันเสียผมฟรีดิสโมอัดเข้าย้ำต่อฮะ เสียนั่นเองที่เราโซไปจับถึงพวกผมเจอดับเบิลช็อตกันหรือเปล่าเลือกที่จะเวฟฟอร์มถอยออกฮะ สองคนยิงกันไปติดสตันปลายคอวันนี้ผมใส่หน้าตัวของฝั่งนี่ฮะ ตัวทางด้านแฟชเชอร์ไปแล้วก็ใส่เลนย้ำต่อที่มอฟฟิงมอฟฟิงแทบไม่ได้เดินฮะ แทบไม่ได้เดินจริงๆก็เบนเข้ามาเบนแซมจะล็อกไว้ เพื่อตัวเองไว้ก่อนผมจะถอยไม่ได้ผมเจอเฟนเกมจับเราไว้เรียบร้อยไปฮะ ฟิชเชอร์ลงไว้ฮะ สันลงย้ำต่อโดดมา ทางฝั่งตัวของ โอ้ รูบิกครับผมแตกพ่ายมาฮะ บอลมาโคจิ้มไปติดซัดกันแล้วนะผมโรริ่งทันเดอร์ชนเข้าย้ำต่อฟิชเชอร์ช่วยไม่ทันครับ สโลตายแล้วบีเคบีเปิดไล่มาไอซ์เบิร์ก ไอเอากระโดดเข้าใส่จะง้างโคโนสเฟียร์ฟรีกริปจับล็อกไว้ไม่มีคนดิสเบิลแน่นอนเวนไฟแล้วกดกริปเปอร์แบบเนียนๆครับผมจับแบบเนียนๆครับผมไม่มีคนสอกครับจับนานมากจับผมเสียจังหวะในการโคโนสเฟียร์หรือเปล่าเวฟบอลอัดเข้าย้ำต่อเจโร่ตายบอลเสือแต่โดของเบนก็ตายครับอ้าวดาเมจไม่พอ เข้าไม่ได้ซึ่งนั้นไฟทูลครับแม้ว่ามีคนเซ็นให้แล้วฮะ วัวโดดเข้าไปโคโนสเปีย ยกเทเลกันซีไซเลนมาต่อเอาเกือบตายเอ็กโคสแลมเปิดขั้นไว้แล้วทางด้านโอเฟเลนวอยจะรอดเปล่าไม่รอดผมโอ้โหอโลฮาแดนก๊อปปี้เอ็กโคสแลมสวนไปครับผมแตกพ่ายกันนะ ทางด้านโอเฟเลนวอยส่วนทางด้านโนวันก็ก๊อปปี้สลากไปแล้วโดดครับถอยออกมาก่อนนะ ไอเทมเทียสี่เริ่ม drop แล้ว จับยกเทเลกันในซีสมาผมโรริงทันเดอร์ใส่เข้าเต็มครับตัดแนวหลังย้ำต่อเฮกเปิดไปโอ้ไม่ได้ชนเลโซต่อรัวๆฮะแล้วโซบายจับขึงไว้โคโนคู่เลยครับผมใส่คุยน้ำเพนแล้วก็ด้านของฝั่งแพงโกครับผม ทางด้านนี้โนวันผมยิงชนกันไปโอ้กัปปี้โคโนสวนมาครับยังไงต่อสวอลเคิลจิ้มเข้าไว้ติดซันต่อไปซายอย่างผมเอโก้สแลมใส่เต็มหน้าผมสลากมีจูนตายครับผมเสียตัดเสียครับผมจังหวะนี้แล้วเฮกเปิดย้ำต่อเลยหรือเปล่าเดโนไอซ์เบิร์กตายฮะ บิงถอยไปครับรูบิกรูบิกกอปปี้สเกลผมชาบอลกันไปด้านตัวของฝั่งแพงโกครับโดนเวฟดักหน้าเอาเวฟผิดเหลี่ยมไปหรือเปล่าสกิลเพนเปิดมายังบิงได้ครับผมโนวันยิงเชิญการขัดเข้าไว้แล้วก็ชาโดว์ไซด์เนี่ยย้ำต่ออีกทีครับอแดปติฟไซด์ยิงเข้าไปใส่เดอร์เจโร่เวฟฟอร์มแต่เข้ามาเจโร่ตายฮะ ฟรีสคูลดาวยาวตีครับดับเบิลแท็กตีลูบิกก็ไม่ค่อยจะเข้าผมต้องตีสะดุดไว้รอเพื่อนมารอยกเทเลคซีสไม่พ้นเงื้อมือนั่นซายอยากอยู่ดี เลดมาอย่างนี้ครับผมเวอร์โปเริ่มได้เปรียบเรื่อยๆครับเพราะว่า ตัวคอแบบหนักๆ3ตัวฮะสเปราจับล็อกไว้ครับผมตีคอลงไปเดียนเบน เบนครับผมโดนเชือดอย่างช้าๆเรียบร้อย จอมิเนติ้งครับของ The Resolution นะ วีจูนครับผม ดิสติงเกนไปแล้วเฮกแล้วเปิดเกรดดิสบอลมาต่อสไลด์ก็จะเข้าไปหรือเปล่าอยู่ในกลางโดงแยกลากมาผมยิงสวนกันไว้ต่ออีกทีมีกินชีโซ่ไปครับแล้วไอซ์เบิร์กตายซึ่งกันครับวีจูนกดเชดูแดนซอยไปก่อนครับยืนสู้กับเน็ตเวิร์ดโปไม่ไหวสเปราถึงจับเราไว้ที่เบส ทางฝั่งนี้โทเทมเคาะลงย้ำต่อเอาเวนนฝ่ายตายครับอ้าวเวอร์นันโปสไตล์แบ็ก3เกมหรือเปล่าครับเนี่ยก๊อปปี้สกิลมาเวนฟิชเชอร์ไปเป็นโทเทมครับผม กระโดดม้วนไปได้ครับ ทางด้านรูบิก เมื่อบาแรกไว้ไม่ไหวผมแล้วก็จะเอ็นกา Gaming เหรอน่าจะเอ็นกาผมดาเมจล้นๆอย่างนี้ฮะ ไม่มีซื้อเกิดครับควีนออฟเพนแล้วก็เบน เอาอย่างกันต่อครับไปทุกมนเจออย่างนี้เข้าแล้ว โรลลิ่งทันเดอร์รีโหลดมาพร้อมครับต้องโรลลิ่งทันเดอร์สตาร์ทเครื่องมาย้ำก่อนฮะ เวฟบอมสวนกันไปวิ่งใส่ด้านสลาผมโนวันปรับทางด้านเอจีสเตรสสู้ไปผมเรียบร้อยผมเซนสลาตายครับวีจูนน่าจะ GG แล้วหรือเปล่า GG ผมกลายเป็นว่าทีมทางฝั่งเวอร์นันโปชนะไป3-2ครับ strike back ไป3เกมครับจากตอนแรกไฟทวนกดเป็น2เกมฮะ GG well played สุดจัดเลยครับผม strike back แบบโหดจะจัดนะแล้วก็เกมนี้คือประคองเกมพลิกสถานการณ์สุดท้ายผม ประคองเกมฟาร์มแล้วก็เอาฮีโร่แบบสุดจัดเดือดจัดมาฮะ เวอร์นันโปโหเหนียวจริงๆเด็บจนสวนทีเดียวฮะเรียบร้อยไปตอนแรกเก็บเงินยากจะจัดครับทางด้านตัวของฝั่งมอร์ฟิง เฟลเลสบอยแล้วก็เนเจอร์เวนนะ